สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังแอคชั่นระทึกขวัญเรื่องโทคาเลฟ ปลุกแค้นสัญชาติคนโหด หนังเมื่อปี สองพันสิบสี่ นำแสดงโดยนิโคลัสเคส ราเชลนิโคล แม็กไรอัน และปีเตอร์สตอร์แมร์ ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนรับชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามทางช่องทาง YouTube และ Facebook กันด้วยนะครับ หนังเริ่มต้นที่พอล เขานั่งจ้องประตูอย่างไม่ละสายตา ทันใดนั้นก็มีคนเปิดประตูออกมาพร้อมกับเล็งปืนมาที่เขา แล้วภาพก็ตัดกลับมาในอดีต ในขณะที่พอลนักธุรกิจใหญ่มารับลูกสาว เขาก็พบว่าเธอถูกเพื่อนวาดรูปลายดอกไม้บนมือ แต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเธอไป เพราะรู้ว่ามันล้างออกได้นั่นเอง ขณะนั่งรถกลับก็ดูเหมือนพอจะเป็นพ่อที่เจ้ากี้เจ้าการ เพราะพอเขารู้ว่าคืนนี้เพื่อนๆของเธอจะมาที่บ้าน เขาก็เลยบอกให้เธอทำรายงานให้เสร็จก่อนครับ ต่อมาพอก็มาหาเพื่อนซี้สองคนที่ชื่อว่าเคนกับแดนนี่ โดยพอมาเน้นย้ำกับเคนที่เป็นเจ้าของบาร่าว่า อาทิตย์หน้าลูกสาวของเขาจะมาฉลองวันเกิดที่นี่ เพราะฉะนั้นวันนั้นจะต้องไม่มีเหล้าโดยเด็ดขาด เคนเลยแซวไปว่าไม่ต้องกลัว เพราะถ้ามีใครมาเลเพื่อนจะอัดมันเอง ซึ่งพอแดนนี่ได้ฟังก็แซวด้วยว่าทำเป็นห่วงลูกสาวที่เมื่อก่อนแกยังมาเมากับพวกเราแทบทุกวัน ทำให้พอกับเคนหัวเราะชอบใจ แล้วพอก็ขอตัวกลับไปก่อนครับ ตกดึกขณะที่พอกับภรรยาใหม่จะไปกินข้าวกับผู้ว่า พอก็ลงมาหาลูกสาวที่ด้านล่างพร้อมกับกำชับว่าให้อยู่บ้านกับเพื่อนๆและอย่าหนีไปเที่ยวที่ไหน ซึ่งเธอก็รับปากเป็นอย่างดี สักพักพ่อก็เรียกไมเคิลเพื่อนชายของลูกสาวมาคุยด้วย เรื่องจะจ้างงานไมเคิลมาทำงาน เพราะเห็นว่าครอบครัวยากจน และที่สำคัญคือไมเคิลดูจะแอบชอบลูกสาวของพ่ออยู่ ดังนั้นพอเลยกำชับไปว่าถ้าชอบลูกสาวของเขาจริงๆ ก็ต้องทำตัวให้ดี อย่ายุ่งกับยาเสพติดเด็ดขาดครับ เมื่อพอกับภรรยาไปถึงที่ร้านอาหาร หลังจากคุยธุระกันไปได้สักพักใหญ่ ก็มีนักสืบมาหาพอ ซึ่งพอก็ไม่อยากที่จะคุยด้วยในตอนนี้จึงปฏิเสธไป แต่นักสืบก็บอกว่าที่จะมาคุยกันในวันนี้ไม่ใช่เรื่องของพอล แต่เป็นเรื่องของลูกสาว นั่นเลยทำให้พอตกใจมาก เมื่อพอกับภรรยากลับมาถึงบ้านและกำลังดูสถานที่เกิดเหตุ ไมเคิลที่อยู่ในสภาพบาดเจ็บก็ได้เล่าให้ฟังว่า มีคนร้ายบุกเข้ามาสามคน จากนั้นก็ตรงเข้ามาทำร้ายคนในบ้าน และก็จับตัวลูกสาวของพอไป ทำให้พอตกใจและเสียใจมาก นักสืบเลยถามพอว่าได้ติดต่อกับเจ้าพ่อโอคาเนลอยู่อีกไหม เมื่อพอได้ยินก็โมโหมากและตอบไปว่า เขาวางมือไปแล้ว และนี่ก็เป็นเรื่องของลูกสาวเขา ถ้าเขารู้อะไรเขาจะบอกแน่นอน นักสืบจึงบอกว่าถ้าได้เรื่องยังไง นักสืบจะรีบมาบอกพอทันทีครับ รุ่งเช้า พอก็อดทนรอข่าวไม่ไหว เขาเลยแต่งตัวเพื่อที่จะออกไปหาข่าวเอง ซึ่งขณะที่พอมองดูเสื้อเก่าๆตัวหนึ่ง ก็ทำให้นึกถึงเหตุการณ์ที่มีกลุ่มวัยรุ่นสามคนได้เข้าไปขโมยรถ แล้วพอก็ออกไปนอกบ้านเพื่อหาข่าวทันที ซึ่งที่แรกที่พอไปก็คือบ้านของไมเคิลเมื่อได้คุยกันพอก็เล่าเรื่องราวของภรรยาเก่ากับลูกสาวให้ไมเคิลฟังหลังจากนั้นก็คาดคั้นไมเคิลว่าเจ้าพวกโจรคุยกันเรื่องอะไรสำเนียงเป็นยังไงน้ำหอมกลิ่นไหนซึ่งไมเคิลก็ร้องห่มร้องไห้เสียใจเพราะเขาจำอะไรไม่ได้จริงๆดังนั้นพอเลยบอกกับไมเคิลไปว่าไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดนึกอะไรขึ้นมาได้ก็ให้โทรหาเขาทันทีครับ ต่อมาพอก็เรียกเคนกับแดนนี่มาพบ พอได้มอบเงินให้กับเพื่อนพร้อมกับขอร้องให้เพื่อนช่วยตามหาลูกสาวให้หน่อย แต่เพื่อนๆก็ไม่รับเงินนั่นและก็บอกว่าเราคือครอบครัวเดียวกันเราจะหาเธอให้เร็วที่สุด จากนั้นแดนนี่กับเคนก็ไปสืบข่าวให้โดยไม่สนใจว่าจะใช้วิธีที่โหดเหี้ยมขนาดไหนแต่จนแล้วจนเล่าพวกเขาก็ยังไม่ได้ข่าวลูกสาวของพอเลยรุ่งเช้าตำรวจก็บอกกับพอว่าตำรวจพบเธอแล้วแต่อยู่ในสภาพเป็นศพโดนโยนทิ้งลงแม่น้ำซึ่งพอพอไปที่นั่นและเห็นลายดอกไม้บนมือก็ทำให้พอเสียใจมากเพราะศพนี้เป็นลูกสาวของเขาจริงๆครับณงานศพโอคอนเนลก็มาหาพอลโดยโอคอนเนลมาขอร้องพอลว่าอย่าไปทำอะไรให้มันมากไปกว่านี้เพราะแค่เรื่องเมื่อสิบเก้าปีก่อนมันก็ทำให้เขาต้องมานั่งรถเข็นตลอดชีวิตแล้วซึ่งพอก็ฝืนรับปากออกไปครับเมื่อกลับมาถึงบ้านพอกับเพื่อนๆก็มานั่งคุยกันโดยแดนนี่บอกว่าโอคอนเนลให้เลิกยุ่งกับเรื่องนี้แต่พอก็ยังดึงดันจะสืบต่อซึ่งเคนก็เข้ามาถามว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นใช่ไหมทำให้พอนึกถึงเหตุการณ์ในอดีตและก็ทำให้รู้ว่ากลุ่มวัยรุ่นสามคนที่ขโมยรถนั้นก็คือพอกับเพื่อนๆหลังจากที่ทั้งสามคนกระชากคนขับรถลงไปทั้งสามก็ขโมยรถแล้วก็พบว่ามีชายคนหนึ่งนั่งอยู่ในนั้นด้วย ดังนั้นพวกเขาจึงจับชายคนนั้นไปทรมานและพอได้เงินมาแล้วทั้งสามคนก็จัดการกับหมอนั่นแล้วก็เผารถทำลายหลักฐานทันทีครับ ด้านนักสืบเขาได้หลักฐานใหม่จากเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าพบกระสุนปืนโทคาเลฟที่พวกมาเฟียรัสเซียชอบใช้ในตัวลูกสาวพอลซึ่งพอนักสืบรู้เขาก็สั่งให้เจ้าหน้าที่อย่าไปบอกใครเด็ดขาดครับวันต่อมาเคนก็มาที่บ้านพอลพร้อมกับบอกข่าวว่าปืนที่ใช้ยิงลูกสาวของพอลนั้นเป็นปืนโทคาเลฟที่พวกมาเฟียรัสเซียชอบใช้ ซึ่งพอลก็งงมากว่าทำไมพวกมาเฟียรัสเซียถึงมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย พอปกติเชอร์นอฟหัวหน้าของพวกมาเฟียรัสเซียไม่เคยสั่งให้ลูกน้องทำแบบนี้ เคนเลยถามว่าแล้วพอจะทำยังไงต่อซึ่งพอก็บอกให้โทรหาแดนนี่ทันที เมื่อทั้งสองคนขับรถไปรับแดนนี่แล้วพวกเขาก็ไปบ่อนที่มาเฟียรัสเซียคุมอยู่ซึ่งพอก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเขาควักมีดขึ้นมาและลงมือจัดการกับเจ้าพวกนั้นทันทีซึ่งเคนกับแดนนี่ก็ร่วมวงด้วยหลังจากจัดการเสร็จพอก็บอกกับเพื่อนว่าเดี๋ยวสักพักคนร้ายมันจะต้องออกมาแน่เพราะว่าพอได้ไปกระตุกหนวดของพวกมันนั่นเองเมื่อพอกลับมาบ้านภรรยาก็เข้ามาห้ามปรามเขาซึ่งพอก็บอกให้เธอไปหลบอยู่ที่อื่นซะและเขาก็จะไม่หยุดแน่นอนครับ รุ่งขึ้นพวกพอก็ไปหาข่าวต่อแต่ก็ล้มเหลวเหมือนเดิมทว่าแดนนี่กลับได้ข่าวมาว่ามีพรรคพวกของมันคนหนึ่งอยู่ที่ผับ ดังนั้นเมื่อขับรถไปถึงที่ผับพอก็ขอลงไปจัดการเพียงคนเดียวซึ่งเพื่อนๆก็แค่บอกให้เขาระมัดระวังตัวด้วยเมื่อพอเข้าไปแล้วก็ได้เจอกับชายรัสเซียคนหนึ่งพอพอเห็นรอยสักที่ต้นคอของมันก็เลยทำให้จำได้ว่ามันก็คือคนขับรถที่พวกเขาเคยปล้นเมื่อตอนวัยรุ่นนั่นเองขณะที่พอกำลังจะควักมีดขึ้นมาเพื่อจัดการมันมันก็รู้ตัวซะก่อนจากนั้นมันก็เขวี้ยงแก้วใส่หน้าเขาและก็รีบหนีออกไปจากผับทันที ด้านแดนนี่เมื่อเห็นพอกำลังไล่ล่ามันที่หน้าร้านแดนนี่ก็ควักปืนขึ้นมายิงมันแม้ว่ามันจะได้รับบาดเจ็บแต่มันก็ยังคงวิ่งหนีพอต่อหลังจากไล่ล่ากันพักใหญ่มันก็จนมุมตรงดาดฟ้าตึกแห่งหนึ่งในขณะที่มันกำลังจะตายพอก็ถามถึงเรื่องลูกสาวของเขาซึ่งมันก็ไม่รู้เรื่องแถมมันยังไม่รู้จักพอเลยด้วยซ้ำพอจึงเตือนสติจนทำให้มันรู้ว่าพอก็คือวัยรุ่นหนึ่งในสามคนที่เคยปล้นรถมันเมื่อสิบเก้าปีก่อนแต่ก็สายไปเสียแล้วเพราะมันทนพิษบาดแผลไม่ไหว ทำให้พอเสียใจมากที่ยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนทำลูกสาวของเขาครับด้านนักสืบเขามาพบกับพออีกครั้งและก็เตือนพอว่าอย่าทำอะไรไปมากกว่านี้พร้อมกับเล่าเรื่องลูกชายของนักสืบให้ฟังว่าวันหนึ่งลูกชายถูกรถชนต้องอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู อาการ ห้าสิบ ห้าสิบ นักสืบโกรธมากจึงตามสืบจนได้รู้ว่าคนขับอยู่ที่ไหน นักสืบยืนถือปืนอยู่หน้าบ้านคนขับเกือบชั่วโมงด้วยความโมโห แต่แล้วก็ตัดสินใจไม่ทำมันซึ่งพอนักสืบกลับไปที่โรงพยาบาลก็พบว่าลูกปลอดภัยและก็รู้ความจริงว่าแท้จริงแล้วที่จุดเกิดเหตุได้มีการก่อสร้างอยู่คนขับก็เลยไม่เห็นลูกของเขาและก่อนหน้านั้นถ้าเขาลงมือกับคนขับไปมันก็คงไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรอยู่ดีซึ่งพอพอฟังจบพอก็แค่หันมาบอกกับนักสืบว่าแต่ลูกชายคุณยังอยู่ ว่าแล้วพอก็ขอตัวออกไปครับ ตกดึกคืนนั้นพอกับเพื่อนๆก็ยังคงตามไปจัดการกับริ้วล้อแก๊งรัสเซียซึ่งพอนักสืบรู้เขาก็เซ็งมากที่คำบอกของเขามันไม่เข้าหูของพอเลยแม้แต่น้อยด้านเชอร์นอฟหัวหน้าของมาเฟียรัสเซียลูกน้องได้มาแจ้งว่ามีคนมาก่อกวนเชอร์นอฟเลยสั่งให้ลูกน้องตามหาตัวมันให้ได้และก็ให้นำตัวมาที่นี่ด้วยด้านเคนขณะที่กำลังเปิดร้านเคนก็พบว่าพวกแก๊งรัสเซียมาหาเขาเลยรีบโทรศัพท์ไปหาพอซึ่งเมื่อพอรู้ว่าเคนมีอันตรายพอก็งงมากว่าทำไมแดนนี่ถึงไม่ได้อยู่กับเคน พอจึงรีบโทรหาแดนนี่ทันทีแต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้แล้วพอก็รีบขับรถไปหาเคนทันทีครับเมื่อพอขับรถมาถึงหน้าร้านของเคนเขาก็พบว่าเคนโดนอัดและถูกจับใส่ในท้ายรถยนต์คันหนึ่งพอจึงรีบขับตามรถยนต์คันนั้นทันทีซึ่งพอพอขับรถไล่ตามไปได้สักพักก็มีรถมอเตอร์ไซค์ของพวกรัสเซียขับมาก่อกวนเขาจนทำให้เขาขับไปชนกับรถยนต์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมตัวในที่สุดซึ่งพอนักสืบมาถึงนักสืบก็สั่งให้ปล่อยตัวพอและก็ถามกับพอว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมพวกมาเฟียรัสเซียถึงมาตามไล่ล่าพอแต่พอก็ไม่ยอมตอบแล้วนักสืบก็ปล่อยตัวพอไปครับ ด้านเชอร์นอฟมันจับเคนมาแขวนไว้แล้วก็สอบถามว่าทำไมเคนถึงมายุ่งกับมันซึ่งทีแรกเคนก็ไม่ยอมบอกแต่พอโดนมันทรมานหนักเข้าเคนก็เลยบอกถึงเรื่องที่เชอร์นอฟไปฆ่าลูกสาวของพอลทำให้มันงงมากว่ามันจะทำไปทำไมกันสุดท้ายเคนเลยเปิดปากบอกว่าพวกเขาคิดว่าเชอร์นอฟทำก็เพราะต้องการจะแก้แค้นและก็เล่าให้มันฟังว่าเมื่อสิบเก้าปีก่อนพวกเขาได้ขโมยรถของพวกรัสเซียและก็ได้ฆ่าชายคนหนึ่งตายเมื่อเชอร์นอฟได้ฟังก็ตกใจมากเพราะชายคนที่ตายไปก็คือพี่ชายของเชอร์นอฟนั่นเองจากนั้นมันก็อัดเคนซ้ำไปซ้ำมาจนแน่นิ่งไป ด้านพอเขามาหาแดนนี่แล้วก็ถามว่าทำไมแดนนี่ถึงไม่อยู่กับเคนทำไมไม่อยู่บ้านและทำไมไม่รับโทรศัพท์ แดนนี่เลยให้เหตุผลว่าเพราะว่าเขากำลังอยู่กับสาวๆก็เลยไม่ได้ดูโทรศัพท์ดังนั้นพอจึงถามเรื่องที่สงสัยแดนนี่อยู่แทนว่าตอนที่แดนนี่ถูกจับใครเป็นคนประกันตัวออกมาใช่เชอร์นอฟหรือเปล่าและตอนนี้แดนนี่ได้กลายไปเป็นลูกน้องของเชอร์นอฟแล้วใช่ไหม เมื่อแดนนี่ได้ยินก็พยายามปฏิเสธแต่พอก็ยังคงกล่าวหาว่าแดนนี่หักหลังไม่เลิกแถมยังบอกว่าปืนรัสเซียนั่นเป็นของแดนนี่ด้วยทำให้แดนนี่โมโหมากจึงต่อยพอไป พอจึงสวนกลับโดยใช้มีดแทงเข้าไปที่ท้องของแดนนี่พร้อมกับบ่นเรื่องที่แดนนี่หักหลังไม่หยุดปากซึ่งพอพอหยุดบ่นพอก็พบว่าแดนนี่เพื่อนของเขาได้ตายไปแล้วครับ ด้านโอคอนเนลเขาถูกเชอร์นอฟเรียกให้ไปพบ ซึ่งพอไปพบแล้วมันก็เอาศพของเคนมาให้เขาดู โอคอนเนลจึงบอกมันไปว่าเคนไม่ใช่คนของเขาหลายปีแล้วแล้วเชอร์นอฟก็บอกให้โอคอนเนลรู้ว่ามันรู้เรื่องที่พอลเคนและแดนนี่ฆ่าพี่ชายของมันแล้วจากนั้นมันก็บอกให้โอคอนเนลรับผิดชอบแต่โอคอนเนลก็ปฏิเสธจึงเกิดการยิงต่อสู้กันขึ้นซึ่งสุดท้ายโอคอนเนลก็ถูกมันจัดการจนได้ครับด้านพอลขณะที่เขากำลังขับรถกลับบ้านพอลก็นึกถึงเรื่องลูกสาวที่ตายไปและก็นึกถึงเรื่องปืนโทคาเลฟที่ใช้ยิงลูกสาวเขาจากนั้นพอลก็นึกถึงเหตุการณ์ในอดีตตอนที่เขากำลังจัดการพี่ชายของเชอร์นอฟทำให้พอจำได้ว่าเขาได้หยิบปืนของพี่ชายเชอร์นอฟขึ้นมายิงแล้วก็ได้เก็บปืนที่ยิงพี่ชายเชอร์นอฟไว้ในกล่องเครื่องมือช่างดังนั้นพอจึงกลับบ้านมาค้นดูก็เลยพบว่าพอได้เก็บปืนเอาไว้ที่ตัวเองหนึ่งกระบอกจริงๆทำให้พอเสียใจมากที่ไปปรักปรำแดนนี่แล้วก็ได้ฆ่าเพื่อนตายครับด้านไมเคิลเขาได้รับข้อความจากเพื่อนให้ออกมาหาเมื่อไมเคิลออกมาหาเพื่อนแล้วเพื่อนก็วิ่งหนีไปทันทีทันใดนั้นพอก็พุ่งเข้าไปชกหน้าไมเคิลและพอก็ให้ไมเคิลเล่าเรื่องราวทั้งหมดมาไมเคิลจึงเล่าให้ฟังว่าคืนนั้นขณะที่กำลังนั่งคุยกันอยู่เมื่อไมเคิลรู้ว่าพอลเคยเป็นนักเลงมาก่อนก็เลยถามกับลูกสาวของพอลว่าเคยเห็นเงินหรืออะไรเจ๋งๆของพ่อไหม สุดท้ายเธอเลยพาไมเคิลกับเพื่อนไปรื้อกล่องเครื่องมือช่างของพอลจนไปเจอกับปืนแล้วก็นำออกมาเล่นกัน หลังจากเล่นกันเลยเถิด เธอเลยเดินไปบอกให้ไมเคิลเก็บปืนได้แล้ว แต่ไมเคิลก็ตกใจจนทำปืนลั่นใส่เธอ ไมเคิลกับเพื่อนตกใจแล้วก็กลัวกันมาก ก็เลยนำศพเธอไปโยนทิ้งแม่น้ำ แล้วก็สร้างสถานการณ์ให้เหมือนกับมีคนบุกเข้ามาในบ้านเพื่อแก้แค้นพอล เมื่อพอฟังจบพอก็โมโหมาก ทั้งตัวของเขาเองแล้วก็ไมเคิลด้วย ซึ่งไมเคิลก็ขอโทษพอแล้วก็บอกว่าให้ยิงมาได้เลย แต่พอก็ไม่ทำ จากนั้นพอก็ทิ้งปืนและเดินกลับบ้านไปครับ เมื่อพอกลับมาถึงบ้าน พอก็โทรไปหาภรรยา โดยเขาบอกกับเธอว่าเรื่องมันจบแล้วทำให้เธอดีใจมากและจะกลับไปหาเขา แต่เขาก็เล่าเรื่องขึ้นมาก่อนว่า ในอดีตเขาเคยก่อเรื่อง เขาได้ไปจัดการกับพี่ชายของเชอร์นอฟ พร้อมกับกล่าวขอโทษเธอ ที่เขาทำให้เธอผิดหวัง แล้วภาพก็ตัดมาที่ตอนต้นเรื่อง ในขณะที่พอกำลังนั่งจ้องประตูอย่างไม่ละสายตา ทันใดนั้นก็มีคนเปิดประตูเข้ามาพร้อมกับเล็งปืนมาที่เขา และก่อนจบ ภาพก็ตัดมาที่นักสืบได้มาที่บ้านของพอล โดยเจ้าหน้าที่กำลังขนศพของพ่อออกไป เมื่อภรรยาของเขาเห็นเข้าก็ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจครับ ขอสรุปแบบสั้นๆนะครับ ลูกสาวของพ่อนักธุรกิจใหญ่ถูกฆ่าตาย พ่อกับเพื่อนอีกสองคนจึงไปตามไล่ล่าตัวฆาตกรเอง ซึ่งพอสืบไปสืบมาก็ดันไปเกี่ยวข้องกับแก๊งรัสเซียที่พ่อกับเพื่อนๆเคยฆ่าไปเมื่อในอดีต ดังนั้นเขาจึงตามไปแก้แค้น แต่สุดท้ายพอก็ได้รู้ว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิด เพราะพอได้มารู้ความจริงว่าลูกสาวกับเพื่อนๆได้นำปืนรัสเซียของพอมาเล่น และทำปืนลั่นใส่ลูกสาวของพอตายทว่ามันก็สายไปเสียแล้ว พอพอพวกมาเฟียรัสเซียได้รู้ว่าพอได้ไปฆ่าคนของมันตาย พวกมันก็เลยตามมาล้างแค้นพวกเขาครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนังปลุกแค้นสัญชาติคนโหด ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับ หนังมีทุนสร้างอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านเหรียญ ทำรายได้ สองจุดสี่ ล้านเหรียญ ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ห้า คะแนน และได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากเว็บ Rotten Tomato เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ